ราษฎรที่มาเฝ้าแสนยากจนที่อีสานยากจนเหลือเกิน เห็นผ้าสิ้นที่เขาใส่เนี่ย แลบออกมาจากสิ้นตัวใหม่หน่อยที่เขาใส่มารับข้าพเจ้าเห็นผ้าสิ้นข้างในไหม สวยเหลือเกินเป็นลายเก่าโบราณ ข้าพเจ้าก็เลยขอเขาว่าให้ เรียกเขามากระซิบตัวต่อตัวว่าเนี่ยลายเนี่ยอย่างที่ แม่ใส่อยู่เนี่ยข้างในเนี่ย ทอให้พระราชินีได้ไหม ประชาชนเขาตอบว่าเอาไปทำไมกัน ถ้าฉันทอทอให้ได้แต่เอาไปทำไมเพราะไอ้ผ้าอย่างเงี้ยคนใช้ในกรุงเทพเท่านั้นที่ใส่กัน มีใครใส่หรอก ข้าพเจ้าก็บอก สัญญาฉันสัญญาว่าถ้าแม่ทั้งหลายทอให้ฉันเนี่ยฉันจะใส่ จะใส่ไปงานไปการจะใส่ให้เป็นที่ประจักษ์ว่า มัดหมี่เนี่ยของชาวอีสานเนี่ยสวยสุดขีดยังไง